วันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ได้จัดกิจกรรมถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา นำโดยนายณรงค์มุกดาแสงสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี พร้อมด้วยข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน โดยกิจกรรมประกอบด้วย ท่านผู้อำนวยการณรงค์มุกดาแสงสว่าง เปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ และกล่าวคำถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน จากนั้นท่านผู้อำนวยการณรงค์มุกดาแสงสว่าง ได้นำข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน วางนกกระเรียนเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ซึ่งภายในได้เขียนคำถวายพระพร และพับเป็นนก น้อมส่งความรักและความห่วงใยถึงพระองค์ท่านด้วยความจงรักภักดี และในช่วงท้ายของกิจกรรม ท่านผู้อำนวยการณรงค์มุกดาแสงสว่าง ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้ร่วมกันแปลอักษรตัวอักษรพอพาน และพอสำเภา ซึ่งเป็นพระนามาภิไธย ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร พร้อมด้วยข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง